เผยรูป สิบ ล้านไลค์ใน หก วันของลิซ่า BLACKPINK สวยปังสุดยอดจริง ขยับตัวทำอะไรตอนนี้ครับ ไอดอลสาวคนเก่งอย่างลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่าลลิษา มโนบาล ก็ถูกจับตามองไปหมดครับ ก่อนหน้านี้เธอค่อนข้างเป็นกระแสฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวกับภาพที่ลิซ่าและเพื่อนสมาชิกวง BLACKPINK นะครับไปร่วมงานเลี้ยงรับประทานอาหารค่ำณพระราชวังบักกิ้งแฮม ประเทศอังกฤษ และยังได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เอ็ม บี อี ที่พระราชทานโดยพระเจ้าชาร์ลส์ที่ สาม กษัตริย์แห่งสหราชอาณาจักรอังกฤษอีกด้วย ซึ่งเวลาต่อมานั้นลิซ่าก็ได้โพสต์ลุคเจ้าหญิงแสนสวยที่ได้แรงบันดาลใจจากการ์ตูนเอลซ่าพร้อมกับเขียนข้อความในใจถึงรางวัลอันทรงเกียรติซึ่งแปลเป็นภาษาไทยนี้ครับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานเลี้ยงพิเศษของรัฐบาลเกาหลีที่พระราชวังบักกิ้งแฮมและภาพดังกล่าวนะครับ feedback ตอบรับดีมากๆแฟนคลับทั่วโลกนะครับถูกใจกันอย่างสุดๆกดไลค์คอมเมนต์กันสนั่นจนทำให้โพสต์ดังกล่าวนะครับทะลุถึง สิบ ล้านไลค์ภายในระยะเวลาเพียงแค่ หก วันเท่านั้นและ Vogue Magazine นะครับก็จัดอันดับ สิบ คนดังที่แต่งตัวได้ดูดีที่สุดในสัปดาห์นี้และก็เริ่มต้นฤดูแห่งการพักผ่อนอย่างมีสไตล์ลิซ่านะครับเธอมาในชุดงานเลี้ยงอาหารค่ำที่พระราชวังบักกิ้งแฮมและเธอนั้นก็ได้ติดในอันดับท็อป สิบ ในการจัดอันดับครั้งนี้ด้วยและก็ได้ขึ้นเป็นภาพหน้าปกส่วนอันดับที่หนึ่งนะครับทีดาสวินตันอันดับที่สอง Beyoncé อันดับที่สามเจสสิก้าแชสตินอันดับที่สี่ครับอเล็กซ่าชุงอันดับที่ห้าลิซ่าจากวง BLACKPINK อันดับที่หกเคลลี่โรแลนด์อันดับที่เจ็ดไลล่ามอสอันดับที่แปด Catherine เจ้าหญิงแห่งเวลส์ซึ่งเป็นพระชายาในเจ้าชายวิลเลียมแห่งสหราชอาณาจักรอันดับที่เก้าอิสเบลฮับเพิร์ดและอันดับที่สิบซาวแอสตันซึ่งในครั้งนี้ครับลิซ่านั้นเธอได้รับโหวต เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยทั่วโลกที่เข้ามาโหวตนั้นครับยอมรับว่าชุดของเธอนะครับหรือลิซ่าดาราที่แต่งตัวดีที่สุดประจำสัปดาห์การเริ่มต้นแห่งเทศกาลวันหยุดอย่างมีสไตล์พร้อมกับตามมาด้วย Catherine เจ้าหญิงแห่งเวลส์ครับได้คะแนนโหวตไป สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และตามมาด้วย Beyoncé สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
Lessons and said, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really